ฮัลโหล สวัสดีจ้า อยู่กับแม่ยายน้อย พาเลาะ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 เด้อพี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายน้อยอยู่ ลางานมาเยี่ยมบ้าน แม่ยายน้อยอยู่สกลนครเด้อจ้า มื้อนี้นะ โอ้ย มาเด้อค่ะ มาหา พรุ่งนี้วันพระเนาะ มาหาของป่า มาหาหน่อข่า หน่อเลา หน่อหวาย ไปทำโรงทานไปวันพระมื้ออื่นเด้อจ้าเด้อ พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง งามลือเลื่องหนองหาน เลตการปราสาทเผิ้ง สวยสุดซึ้งสาวผู้ไทย ถิ่นมั่นในพุทธธรรมจ้า คำขวัญสกลนคร มื้อนี้แม่ยายน้อยมากับสามสีพี่น้อง สีกับยายน้อยจ้า เบิ่งอุปกรณ์ผู้ใดก็เบิ่งได้ ยายน้อยสิให้เบิ่ง พุ้น กะต่ากระบุงกะต่า เอื้อยใหญ่นะกำลังหม่นป่าอยู่ข้างทางจ้ะตอนนี้นะ หม่นป่าอยู่เด้อ แม่ยายน้อยก็ได้อันนี้ล่ะ ตะกร้า โอ้ เขาเอิ้นหยังเนาะ บ้านยายน้อยเอิ้นกะยัง กะยังน้อย สะพายไป กะยังบ่ กะมอง เป็นจั่งใดกะมอง ไปจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวแม่ยายน้อยย่างก็เด้อ ย่างไกลแหน่จักหน่อย ยายน้อยจอดรถไว้พู้น แล้วก็หาย่างเลาะป่าเลาะดง ไปจ้า มาพี่น้อง มา มาฮอดหม่องป่าเลยเด้ หม่องป่าสิหาเลยเด้ พู้นพี่เพิ่นกำลังสิหม่นเข้าไปเอาอัน เอิ้นหวายเนาะ หวายป่า อันเขียวๆ พุ้นละ ต้นเขียวๆ ต้นเขียวๆ นั่นล่ะพี่น้อง อันแม่ยายน้อยหม่นเข้าไปนำบ่ได้ดอก บ่ได้เกิบ บ่ได้เกิบบูท ใส่เกิบเดินห้างมามื้อนี้ อันมาฮอดหม่องไฟไหม้ หม่องไฟไหม้เฮากะมาหาเอา มา พาพี่น้องไปเบิ่ง เขาเอิ้นหน่อเลา หน่อเลา สกลเขาเอิ้นหน่อเลาดิเด้ กอมันน่ะ กอมันไฟไหม้ ไฟไหม้แล้วฝนตกแล้วมันก็ถอดยอดใหม่เนาะ เฮาก็มาเอาอันนี้แหละไปแกง นี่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  นี่ เบิ่งยายน้อยสิ อัน นี่มันขึ้นใหม่นี่ มันขึ้นใหม่ เฮาก็มาถอดเอาพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเด้อ ยายน้อยสิถอดให้เบิ่งนี่ มันขึ้นใหม่ เฮาก็มาเอาอันนี้แหละ นี่เด้ เฮาก็ดึงเอา ดึงเอาแล้วไปแกะ แกะแล้วก็แกงเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ้า มาฮอดหม่องเอาแล้ว นี่ไฟไหม้ เอาไฟไหม้ ฝนตก มันก็ถอดยอดใหม่เนาะ เฮาก็มาดึงเอา นี่ดึงเอา ดึงเอาอันเขียวๆ นี่ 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 ดึงเอาอันเขียวๆ เฮาก็ไปแกะ แกะแกงเนาะจ้ะ แซ่บหอม อาหารอีสานบ้านเฮา บ้านเฮานะจ้า นี่วิธีดึงเอา ยายน้อยนะ กะต่ายายน้อยยังบ่ทันได้หยังอยู่เด้อ เดี๋ยวให้เบิ่งกะต่ายายน้อยก่อน เอาใส่แล้ว ได้แล้วนี่ดิ ไปเบิ่งพี่เพิ่นเอาหวายเนาะพี่น้อง หน้าแหล่หน้ากำหน้าดำหมดแล้วล่ะพู้นน่ะ พี่เพิ่นหมุนเอาหวายอยู่ในป่าพู้น เขาเรียกหน่อหวาย มันจะมีหนามจ้า นี่ไง
นี่ไงหวาย หวาย
นี่ไง แล้วเฮาก็ไปแกะไปโยนมา
บ่ได้ยังตะปดตะลายแบบนี้ล่ะ
พู้นต้นมันอยู่สูงอยู่ มันขึ้นสูงแล้วเขียวๆ ใหญ่ๆ นั่นล่ะจ้า นั่นน่ะ เพิ่นกำลังสิตัดเอาเนาะ ตัดแล้ว ตัดมาแล้วมันก็เป็นจังซี่พี่น้องนี่เด้ ก็เป็นลำจังซี่ล่ะ
เป็นหวาย หวายบ่
มันสิเป็นหนามเด้พี่น้อง นี่เขาเอิ้นเลาพี่น้อง เลาไฟไหม้เนาะ นี่กอมันใหญ่ๆ นี่ เขาเอิ้นเลาเด้อ อันทางบ้านยายน้อยนี่ นี่เขาก็ดึงเอา ดึงเอาที่มันไฟไหม้ละปงยอดอ่อนละดึงเอาเด้อพี่น้องเด้อ ยายน้อยดึงแล้ว ดึงได้แน่บ่ได้แน่ ไป บัดนี้เฮาไปกอใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย ย่าง ยาว หมุนป่า นี่ได้หลายๆ อันเลยเด้อพี่น้องนี่เด้ ใหญ่บ่ เขาเรียกหวาย หวาย อันยอดหวายนี่มันสิขมเด้อพี่น้องเอ้ย ขม ยิ่งหวายป่าที่แม่ยายน้อยมาหานี่ยิ่งขมเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ แซ่บอร่อยไปแกง ไป บัดนี้เฮาสิย่างไปทางใหม่ก่อนเด้อ ไปพี่น้อง หาย่างเลาะไปเรื่อยๆ อัน สิให้เบิ่งสภาพแม่ยายน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย สภาพยายน้อยก็เป็นจังซี่ล่ะ เบิ่งเบิ่ง ตอนนี้ยายน้อยเป็นจังซี่เด้อพี่น้องเอ้ย ในห้องยายน้อยที่ได้ส่ำนี้เด้อ ยายน้อยเมื่อยแล้ว นี่ละการมาหาอยากหาอยู่หากินเด้อพี่น้องเด้อ อีสานบ้านแม่ยายน้อยเป็นจังซี่ละ หน้าแล้งอ่ะ คันบ่ขึ้นโคกเข้าป่า กลับไปหาของในน้ำ หมดเท่านี้ เดี๋ยวพี่เราเอาเลยนี่
โอ้ย มึงเนี่ย
ได้บ่
เห็นอยู่บ่นี่ นี่ นี่ ดำเบิดเลยนี่
ดำกระซ่างมันเถาะ ชาวบ้าน ชาวไร่ ชาวนา นี่พี่น้อง ไฟไหม้แล้วมันกะถอดยอดขึ้นเนาะ ถอดยอดขึ้นแล้วก็ดึงเอา ดึงเอา แล้วก็เมือแกะเฮือนเฮาบ่ได้แกะอยู่นี่บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย มันแดดฮ้อน ตอนนี้แม่ยายน้อยก็สิหมุน พาพี่น้องหมุนหมุนหมุน หลบเด้อพี่น้องเอ้ย ก้มก้ม โอ๊ย ตายแล้ว ได้คลานเอา ไปแล้ว ป๊าด ตัวนั้นมันหมุนลึกบ่ ฮะ นี่เด้อจ้ะพี่น้อง การเก็บ การเก็บ เก็บแล้วเฮาก็เมือแกงกิน อาหารแซ่บอีสานจ้า นี่ดึงเอา ดึงเอา ตัวใดมันสีใหญ่ๆก็ดึงเอานี่ไง
เคยกินอยู่บ่คะ
อัน เมื่อยได้เสียงมันใหญ่หน่อยหอบเด้อพี่น้องเอ้ย นี่
เคยกินอยู่บ่คะเนี่ย
นี่ แล้วก็
แล้วก็ตัดเอา
ตัดใบมันออก แล้วเฮาก็เมือแกะ เมือแกะอยู่เฮือน ปาดแล้ว ขยัดใส่ถุงพี่น้องเอ้ย
ถุง ไปก่อนนะบัดนี้
ไป ไป บัดนี้ก็ไปค่ะ ไปทางใดบัดนี้
ไปทางเขา
อีหยังก็พี่
คนก่อน
ไปทางใดทาง ไปทางใดทาง
ไป
นำทางนี้ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย แม่น้อยใส่เกิบเดินห้างมา เพราะว่าบ่ได้เตรียมหยังเนาะ บ่ได้เตรียมของมาเลย ลางานมาสองสามมื้อว่าซั่น มาต่างจังหวัด มาบ้านเกิดทั้งทีมา ต้องมาหากินของป่า ถ้าบ่ได้กินของป่าเขาว่า มาบ่ฮอดอีสานเด้อจ้า เนี่ยกำลังดึงเอา ดึงเอา นี่กอมันแหมพี่น้อง กอใหญ่ๆ แล้วก็ดึงเอาบัดนี้ หน่อใหญ่อยู่เนาะพี่เนาะ ตัดยอดออกบัดนี้
มันอ่อน
ตัดยอดออก หาเลือกเอาพี่น้อง เดี๋ยวกะ อีก 4-5 มื้อกะ ชาวบ้านท่านอื่นเพิ่นกะมาหา เพิ่นกะ อันใดมันใหญ่เพิ่นกะดึงเอา ดึงเอา แล้วกะเอาไว้ต่อไปเรื่อยๆเนาะ
จ้าเอิ้นน่ะ ปลาน้ำมันนี่
เออ อยู่นี่ล่ะ อยู่ทางนั้นล่ะ สิออกไปอยู่ เออ จักมันหยังดอกพี่น้องเอ้ย เอิ้นกันครับป่าครับดงหนึ่งพี่น้องจ๋า ไปไปไป เดี๋ยวยายน้อยย่างไปหาเพิ่นซะก่อน โอ้ย ตายแล้ว ยายน้อยบ่ทันเพิ่นเด้นี่ ซ่ากว่าหมู่ ได้กันห้องก็ได้สี่ห้ายอดหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไปกันเลยค่ะ